สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ ช่วงนี้เงียบเหงาเนาะ สงสัยคนจะกลัวกระแสดราม่า ดูดวงกับหมอดูแล้วหมอดูขโมยดวงไปทำอันนั้นอันนี้ให้ชีวิตฉันพังย่อยยับอับปราง ตั้งสตินะคะ ฉันไม่รู้หรอกนะว่าคุณจะใส่คุณยเวทหาเหวอะไรพวกนั้นมีจริงไหมอะไรอย่างนั้นเนาะ แต่ฉันก็รู้สึกว่าถ้าทำได้ขนาดนั้นนะอย่าเรียกหมอดูเลยค่ะ เรียกว่าหมอผีเถอะค่ะนะคะ จริงๆหมอดูมันไม่ใช่ว่าหน้าที่จะมาทำอะไรแบบนั้นนะ คนที่เล่นคุณไสยคนที่เล่นของอะไรแบบนั้นนะ ฉันว่าหมอผีนะคะ เพราะฉะนั้นนะกลัวให้มันถูกที่ถูกทางนะคะ วงการหมอดูนี่สั่นสะเทือนหมดนะคะ แล้วจะบอกว่าไม่ต้องมากลัวฉันนะคะ ฉันไม่ใช่หมอผีค่ะ ฉันเป็นหมอดูไพ่ยิปซีค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวฉันจะเอาชื่อสกุลไปทำคุณไสยใส่มนต์ดำชีวิตจะพังชีวิตจะอับปรางนะคะ ฉันก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะ ไอ้เรื่องของคุณไสยมนต์ดำอะไรพวกนั้นน่ะ บอกไม่ถูกอ่ะ ขโมยดวงไปทำอะไรอ่ะ ขโมยเงินในบัญชีไม่ง่ายกว่าเหรอ ฮะ เก่งขนาดนั้นน่ะฮะ ถ่ายเทเงินจากคุณมาหาฉันให้หมดค่ะ ฉันไม่จำเป็นต้องทำให้ชีวิตคุณแย่ลงหรืออะไรยังไงฉันก็ไม่รู้เนาะ ทุกคนก็เสพข่าวกันอย่างมีสตินะคะ อะไรจริงไม่จริงอะเนาะ พูดยากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อยากให้ทุกคนน่ะนะคะ มีสติแล้วก็มีปัญญานะคะ ส่วนใครที่ยังอยากจะดูดวงส่วนตัวอยากเปิดไพ่มาเปิดค่ะนะคะ พิมพ์ตอบหนึ่งคำถาม สามสิบเก้า บาทค่ะ สามคำถาม เก้าสิบเก้า บาทค่ะ หรืออยากจะโทรคุย ยี่สิบ นาที สามร้อยสี่สิบเก้า บาทค่ะ ถามได้บุฟเฟ่ไม่จำกัดคำถามค่ะนะคะ ไม่ต้องกลัวอาจารย์นะคะ อาจารย์เป็นหมอดูไพ่ยิปซีธรรมดาธรรมดานะคะ ไม่มีพิษมีภัยอะไร ไม่ต้องกลัวนะคะ เปิดดวงได้ปกติค่ะ ทำของทำคุณไสยอะไรใดๆทำไม่เป็นนะคะ เพราะฉะนั้นการันตีได้ว่าดูดวงกับส้มมะพยากรณ์ดูดวงปลอดภัยไร้กังวลนะคะ แล้วก็ฝากไว้นะคะ ชีวิตจะเหี้ย ชีวิตจะดี ชีวิตจะฉิบหาย หรือชีวิตจะเจริญรุ่งเรือง ไม่ต้องรอใครมาทำคุณไสยใส่ค่ะ เพราะว่าพระพุทธเจ้าสอนว่าอะไรคะ กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าโทษดวงเยอะนะคะ อย่าโทษดวงว่าดวงกูไม่ดีนะคะ ย้อนกลับมาดูตัวกูด้วยว่ากูทำดีหรือยัง ถ้าตัวกูทำดีที่สุดแล้วแต่ดวงกูยังไม่ดีเออ อันนั้นพอจะเดาได้ว่า ช่วงนี้ดวงตกจริงๆ ช่วงนี้จังหวะมันไม่ได้จริงๆนะ รอ รอแต่ก็ไม่ท้อก็ต้องพัฒนาต่อไปนะ อย่างที่หนึ่ง อย่าโทษดวงอย่างเดียวนะคะ ย้อนกลับมาดูการกระทำของเราด้วย อย่างที่สอง ไม่ต้องไปโทษคนนั้นคนนี้จะทำให้ชีวิตเราฉิบหาย จะทำให้ชีวิตเราพังนะคะ ไม่มีใครทำให้ชีวิตเราฉิบหายได้ ถ้าเราไม่อนุญาตนะคะ ถ้าคุณเชื่อว่าทำดีได้ดี บุญกุศลและความดีนั้นจะเป็นเกราะป้องกัน ทำให้คุณรอดพ้นจากหายนะทั้งปวง ฝากไว้ให้คิดและย้ำว่าอย่ากลัวนะคะ อาจารย์ไม่มีเวทมนต์อะไรใดๆ ไม่ทำของใส่ใคร แล้วก็ไม่เอาดวงใครมาทำอะไรให้เสียเวลาชีวิตนะคะ เพราะอาจารย์ก็มีภารกิจอย่างอื่นต้องทำ เพราะฉะนั้นดูดวงกับอาจารย์ได้ปกตินะคะ หมอดูไพ่ยิปซีคนนี้ยินดีให้บริการค่ะ สวัสดีค่ะ